สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยานยนต์ รถยนต์และยานเกราะหลากหลายรุ่นจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถถังเบาที่ถูกออกแบบมาอย่างมีเอกลักษณ์จากสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือ Cadillac Gage Stingray รถถังเบาที่หลายประเทศเคยให้ความสนใจและยังถือว่าเป็นต้นแบบขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีรถถังในยุค 80 อีกด้วย Cadillac Gage Stingray ถูกพัฒนาโดยบริษัท Cadillac Gage ซึ่งมีชื่อเสียงด้านการสร้างยานเกราะเบาและยานรบหลายชนิด จุดมุ่งหมายหลักในการสร้างรถถังรุ่นนี้ก็คือการผลิตยานเกราะที่มีขนาดเล็ก คล่องตัวเคลื่อนที่ได้เร็วแต่ยังคงไว้ซึ่งพลังการยิงที่ทรงประสิทธิภาพ รถถังรุ่นนี้ถูกจัดให้อยู่ในประเภท light tank หรือรถถังเบาแตกต่างจากรถถังหลักที่มักมีน้ำหนักมากกว่า 40 ตันขึ้นไปสติงเกรย์มีน้ำหนักเพียงประมาณ 22 ตัน ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นอื่นในยุคเดียวกัน ในเรื่องขององค์การออกแบบ Cadillac Gage Stingray ถูกสร้างให้มีรูปร่างกระทัดรัดตัวถังถูกออกแบบให้มีความทนทานต่อกระสุนและแรงระเบิดระดับหนึ่ง ด้านหน้าและด้านข้างมีการเสริมเกราะเพื่อป้องกันลูกกระสุนปืนกลหนักและสะเก็ดระเบิด แต่ต้องยอมรับว่าด้วยการเป็นรถถังเบา เกราะของมันจึงไม่สามารถเทียบเท่ารถถังหลักได้ จุดเด่นจริงๆ อยู่ที่ความเร็วและความคล่องตัว ระบบขับเคลื่อนของสติงเกรย์ใช้เครื่องยนต์ดีเซลดีทรอยต์ดีเซล 8V92TA ที่ให้กำลังประมาณ 535 แรงม้าทำให้สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดราวๆ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง และสามารถเคลื่อนที่บนพื้นที่ขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่มีอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักที่ดีทำให้สติงเกรย์เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วเหมาะสำหรับการลาดตระเวนหรือสนับสนุนทัพหน้าในสนามรบ ด้านอาวุธหลัก Cadillac Gage Stingray ถูกติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ M68A1 ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในรถถังหลักของสหรัฐอเมริกา อย่าง M60 และ M1 Abrams รุ่นแรกแรกปืนใหญ่นี้สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะหรือกระสุนระเบิดแรงสูงนอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร บนป้อมปืนทำให้มีพลังการยิงเพียงพอในการต่อสู้กับยานเกราะเบาและกำลังพลของศัตรู สติงเกรย์ยังถูกออกแบบมาให้สามารถบรรทุกกระสุนปืนใหญ่ได้มากกว่า 30 นัด ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการปฏิบัติการระยะหนึ่ง ความโดดเด่นอีกอย่างคือระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยในยุคนั้น โดยมีระบบเล็งกลางวันและกลางคืน รวมถึงกล้องเล็งแบบออพอติคันและระบบไฮดรอลิกที่ช่วยให้การหมุนป้อมปืนทำได้รวดเร็ว ในแง่ของประวัติการใช้งาน Cadillac Gage Stingray ไม่ได้ถูกกองทัพสหรัฐนำมาใช้โดยตรง เนื่องจากสหรัฐอเมริกามีรถถังหลักอย่างอาบแรมและมีรถถังเบาอย่างเชอริดานอยู่แล้ว แต่สติงเกรย์กลับได้รับความสนใจจากหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยที่เป็นผู้ใช้งานหลักรถถังรุ่นนี้ถูกจัดซื้อเข้ามาในกองทัพบกไทยตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 และยังคงถูกใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันในบางหน่วยรบ ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังหลักของรถถังเบาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับราคา Cadillac Gage Stingray ในยุคที่ถูกผลิตออกมาราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยในยุคนั้นอยู่ที่ราวๆ 80 ล้านบาทต่อคัน ซึ่งถือว่าไม่แพงเกินไปหากเทียบกับรถถังหลักที่มีราคาเกิน 5 ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงเวลาเดียวกัน ปัจจุบันราคาของรถถังรุ่นนี้ขึ้นอยู่กับสภาพและการปรับปรุง โดยหากมีการขายต่อหรือการอัปเกรด ราคาสามารถอยู่ระหว่าง 2 ล้านถึง 3 ล้านเหรียญสหรัฐ แม้ว่า Cadillac Gage Stingray จะไม่ได้ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดรถถัง แต่ก็มีคุณค่ามากในฐานะรถถังเบาที่มีสมดุลระหว่างราคา น้ำหนักความเร็ว และพลังการยิงถือว่าเหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังรถถังแต่มีงบประมาณจำกัด และต้องการความคล่องตัวมากกว่าพลังเกราะที่หนาแน่น โดยสรุป Cadillac Gage Stingray เป็นหนึ่งในรถถังเบาที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์การทหาร ได้แสดงให้เห็นว่ารถถังไม่ได้จำเป็นต้องหนักและใหญ่เสมอไป แต่อาจเลือกใช้แนวคิดที่เบาคล่องตัวราคาประหยัดแต่ยังคงอานุภาพที่น่ากลัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยและบางประเทศเลือกใช้งานรถถังรุ่นนี้ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Cadillac Gage Stingray คิดว่ารถถังเบาแบบนี้ยังเหมาะสมกับสงครามสมัยใหม่หรือไม่ คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับยานยนต์และยานเกราะจากทั่วโลก สุดท้ายนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.